พพัพพุชาดก แมวโลภกับแก้วผลึก ในอดีตกาลณกรุงพาราณสีมีช่างแก้ว พระโพธิสัตว์ ที่มีฝีมือสลักหินเขาอาศัยอยู่ในกระท่อมพร้อมกับภรรยา และหนูตัวหนึ่งที่คอยขโมยเนื้อของเขาไปกิน เป็นประจำต่อมาหนูตัวนั้นได้ให้กำเนิดลูกชื่อนางกานา ซึ่งมีร่างกายไม่สมบูรณ์เมื่อนางกานาโตขึ้นก็เริ่มออกหากิน แต่ก็ถูกแมวพับพุตัวหนึ่งจับได้ นางหนูจึงใช้ไหวพริบต่อรองกับแมวว่าท่านแมวผู้เจริญหากท่านปล่อยข้าไปข้าจะหาเนื้อชิ้นใหญ่มาให้ท่านกินเป็นประจำแมวเชื่อคำของนางหนูจึงปล่อยไป จากนั้นนางหนูก็ไปขโมยเนื้อของช่างแก้วมาให้แมวทุกวัน แมวจึงได้รับอาหารอย่างสุขสบาย และได้ชักชวนแมวตัวที่2 3 และ 4 มาร่วมวงกินเนื้อด้วย ในบางคัมภีร์แมวทั้งสี่นี้คือญาติของนางหนูเอง ช่างแก้ว พระโพธิสัตว์ สังเกตว่าเนื้อของตนหายไปอย่างผิดปกติ จึงเฝ้าสังเกตจนเห็นนางหนู และแมวสี่ตัวกินเนื้อกันอย่างสนุกสนาน เมื่อช่างแก้วรู้เรื่องทั้งหมดก็ตั้งใจจะสั่งสอนเจ้าแมวผู้มักง่ายเหล่านี้ ช่างแก้วจึงใช้ฝีมือของตนสร้างกล่องแก้วผลึกใสที่มีความหนาและแข็งแรงมาก แล้วนำไปวางไว้ที่เดิมที่เคยตั้งเนื้อไว้ โดยเขาแอบซ่อนตัวอยู่เมื่อนางหนูนำเนื้อมาวาง และแมวทั้งสี่ตัวมารุมกินตามปกติ ช่างแก้วก็ฉวยโอกาสจับนางหนูใส่ในกล่องแก้วผลึกแล้วปิดฝาอย่างแน่นหนาแมวทั้งสี่เห็นหนูอยู่ในกล่องแก้ว ก็ไม่ได้กินเนื้ออีกต่อไปวันต่อมาพวกมันหิวมาก จึงโกรธที่ไม่ได้กินหนู และเนื้อต่างก็พุ่งเข้าใส่กล่องแก้วด้วยความโลภหวังจะตะครุบหนู แมวตัวที่หนึ่งพุ่งเข้าชนกล่องแก้วจนหัวแตกตายแมวตัวที่สองพุ่งชนซ้ำด้วยความโลภและหิวจนตายตามไปแมวตัวที่สามและสี่ก็ทำเช่นเดียวกันจนในที่สุดแมวทั้งสี่ตัวก็ตายอยู่ตรงหน้ากล่องแก้วผลึก โดยที่ไม่ได้ทำอันตรายนางหนูได้เลยช่างแก้วจึงนำหนูออกมาจากกล่องแก้วแล้วสั่งสอนไม่ให้ประพฤติเช่นเดิมอีกคำสอนอันชาญฉลาดจากพระพุทธองค์พระพุทธองค์ทรงสรุปชาติกรนี้ เพื่อสอนให้เห็นถึงโทษของความโลภโลภะและการกระทำที่ขาดสติปัญญา ความโลภทำให้ขาดสติ แมวทั้งสี่ตัวตายเพราะความโลภที่อยากได้หนูจนขาดความยับยั้งชั่งใจไม่ได้ไตร่ตรองว่าแก้วผลึกนั้นแข็งแกร่งเพียงใดสอนว่าความโลภทำให้มองไม่เห็นภัยอันตรายที่อยู่ตรงหน้าการเห็นแก่ได้นำมาซึ่งหายนะ การที่แมวรับของโจรอย่างมักง่าย เนื้อที่ถูกขโมยมา และติดใจในลาภง่ายๆนั้นทำให้พวกมันตายในที่สุดสอนให้ไม่หลงระเริงในลาภที่ไม่ชอบธรรม ความพินาศเพราะความมักมาก แมวตัวแรกอาจจะตายด้วยความประมาทแต่แมวตัวอื่นที่เห็นตัวอย่างแล้วยังคงกระโดดใส่ก็ตายเพราะความมักมากในรสชาติของเหยื่อสอนให้รู้จักประมาณตนและเรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่น พระพุทธองค์ทรงสรุปว่าช่างแก้วคือพระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้า นางหนูคือมารดาของภิกษุรูปนั้นส่วนแมวทั้งสี่คือภิกษุที่เข้าใจผิดในปัจจุบันชาติ ซึ่งต่างก็ได้รับโทษจากการกระทำของตนในอดีตและปัจจุบัน